เมื่อคุณเป็นคนไม่กลัวผี เฮ้ย มึงทำอะไรวะ เร็วหน่อยดิว่าในมาสายแล้วเนี่ย ใส่หน้ากากมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย มานี่เลย จอช จอชมานี่ดิ ไอ้เชี่ยเนี่ยไม่น่าเป็นหัวหน้าคนได้ จอช
เออ มีอะไร
มึงจ้างไอ้นี่มาทำไมจอช
อ๋อคือว่า
เฮ้ย หยุด กูก็อยากฆ่ามันเหมือนกัน ฉันไม่ได้แค่จะฆ่ามันอย่างเดียว ฉันจะเจือนเจียวมันออกและเอาไปสับให้หมูกิน แต่ตอนนี้เราทำไม่ได้ มันจ้างเรา ถ้ามันตาย ใครจะให้เงินเราล่ะไอ้ควาย มึงคิดบ้าง ไปเจอหมอนี่ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหจอช ฉันโคตรเบื่อแกเลยว่ะ นี่แกจ้างใครมาทำงานคู่กับฉันเนี่ย ดูมันแต่งตัวดิใส่มาทำเชี่ยอะไรหน้ากาก มึงไปเจอมันอยู่งานวัดหรือไงวะเนี่ย แล้วฉันต้องทำงานคู่กับไอ้เวรนี่ มึงกลับเข้าไปข้างในเลยไป เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
โอเค ใครเป็นเจ้านายกันแน่วะเนี่ย
เฮ้ย มึงเอามาทำไม โยนทิ้งไป อืมนี่ ใช้ไอ้นี่จัดการตรงนั้นนะ เข้าใจ เดี๋ยวก่อนนะ มันได้ให้ค่าตัวร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่าวะ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ ฉันจะเป็นคนฆ่ามันเอง ฝากด้วยเพื่อน